ก็ไหว้ก่อนก็ได้ วันนี้พาลูกสาวมาทำบุญครับทุกคน ไม่ได้เห็นหน้าผมนะ พอดีผมไม่มีตากล้อง ผมต้องถ่ายกันเอง ก็ทำคลิปกันเองอะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะ ว่าไงอะ เธอต้องเปิดอะ ถ้าเราอุ้ม เราอุ้มเหรอ อ่ะนั่นเราตัดไปก่อนแล้วกัน เราเข้าไปทำบุญก่อนครับทุกคน พอดีไม่มีตากล้องจริง ไปละเดี๋ยวเจอกันครับ โอเค เมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายไว้ ก็เนื่องจากว่าผมต้องสลับเฝ้า ลูกให้แฟนผมขึ้นไปไหว้ รอบนี้ผมขึ้นไปไหว้ก็เลยไม่ได้อัด ก็เดี๋ยวรอบนี้ผมจะไปจุดประทัด เป็นการให้เขาจุดประทัด เสียงดังหน่อยนะ คลิปนี้อย่างไรก็ไม่ได้เห็นหน้าผมอยู่แล้วครับ พอดีอย่างที่บอกว่าเราไม่มีตากล้อง ผมมาครอบครัวส่วนตัว สถานที่วัดฉลอง อ่ะเสียงดังหน่อยนะครับ ผมบอกเลย อ่า พี่ครับ เพราะเขาจะเป็นคนจุดให้ครับ ถามว่าจุดไหม <laughs> จุดเป็น พี่ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับผม อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่าพี่เขาจุดกัน อย่าลืมนะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกัน
ครับผม รวย ๆ เฮง ๆ นะครับ
ครับผมครับ วันนี้เป็นวันเกิด แฟนผมกับ มาทำบุญให้ลูกสาวเนื่องจากที่ผมบนไว้ แล้วก็ไปเดี๋ยวเราไปเดิน อย่างที่บอกแหละว่าวันนี้ ในคลิปจะไม่ได้เห็นหน้าผมแม้แต่นิดเดียว เพราะผมเป็นตากล้องเอง ผมไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มา เธอไปไหม ว่า นี่ไหนดูลูก นี่
ปิดทองด้วยค่ะ
นี่ ไป วันนี้จะได้เห็นลูกสาวผมกับ แฟนผมอย่างเดียวครับ ในทริปนี้
โดน
ไป
อุ้มไหมล่ะเดี๋ยวถ่ายให้
หืม
อุ้มไหมล่ะเดี๋ยวถ่ายให้
ถ่ายไปเนาะ
ถ่ายเป็น
งั้นเดี๋ยวตัดไปอีกซีนนึงแล้วกันครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนู้น ไปแค่ชั้นแรกพอนะผมไม่ขึ้นไปชั้นสองชั้นสามแค่ไปชั้นแรกตรงนู้นพอ ไปเดี๋ยวเราไปกัน ไปเจอกันนะครับผม
มัน
อ่าเมื่อกี้เราตัดจบไปไม่ได้กี่แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูฝั่งนู้นกัน
ไปเลย ไปกันเลย let's go
นี่ลูกสาวเห็นไหม ลำบากครับปกติผมจะมาคู่ไงแต่รอบนี้มีลูกก็ต้อง ลำบากแหละครับคนดู
โอ้ย ไปกันค่ะ คุณพ่อมือใหม่อุ้มลูกค่ะ
โอ้
ทุลักทุเลฮิตนะคะ คิด
เฮ้ยแต่ว่าพระไม่เกี้ยนแต่เห็นไหมเช่าสองร้อยแต่อยากได้ หลวงพ่อแช่มแล้วลูกแล้วอันเนี้ยให้ให้ลูกที่เราห้อยอยู่
จริงเหรอ เอาไม่เห็น
อย่างที่บอกเราไปแค่ชั้นแรกครับคนดู
เจมระวัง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 
เราไม่ไปเยอะ เราจะไม่ไปเยอะ เพราะผมหนัก
ให้รู้ซะบ้าง
เป็นเป็นการทำคลิปที่ลำบากนะครับผมบอกเลยรอบนี้
ทุลักทุเลจริงๆ
เฮ้ยแต่วิดีโอผมคมชัดกว่าเดิมนะได้โทรศัพท์ใหม่
โอ้ ไปกันค่ะ
นี่แหละครับวัดนี้นี่แหละวัดฉลอง
อุ้ยพี่แก้มร้อนเกินขึ้นข้างบนก็ได้
วัดนี้เนี่ยแหละครับ ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในภูเก็ตเวลาใครมาเขาจะมาวัดนี้เท่านั้นครับ
ไปกันค่ะ โอ๊ยร้อน
เป็นไงครับ
ร้อน
นี่แหละศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้วผมบอกเลย
นี่ พี่แก้มมันนั้นขึ้นลงไหมอ่ะ ต้องมาฝั่งนี้ไหมอ่ะ ไม่ได้
ลูกพี่ไหมนี่ เฮ้ย
ไปถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อน นี่
ไม่ไหวแล้วเราว่าเธอต้องมาอุ้มละจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปตรงนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเราจบซีนก่อนคนดูเราจบซีนก่อนปิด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  โอเคครับเมื่อกี้ผมเหนื่อยครับ เราก็เปลี่ยนเราเปลี่ยนคนอุ้มครับอย่างที่บอก ไม่ค่อยเห็นหน้าผมหรอกครับเทปเนี้ยอย่างที่บอกเห็นแฟนผมกับลูกแล้วกันอ่า เป็นไงสวยไหมครับ ถ้าเป็นด้านบนบอกเลยว่าสวยมาก แต่ <laughs> อย่างที่จะบอกครับว่าเราจะขึ้นชั้นเดียว เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมให้แฟนกับลูกอยู่ตรงนี้แล้วกัน เพราะน่าจะไปไม่รอด เดี๋ยวผมขึ้นไปให้ดูแล้วก็ลงมาแล้วกันเนาะ ไป เธอเดี๋ยวเข้ามานะ อ่ะ ไหนๆก็มาละ ไปให้สุด อย่าลืมนะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกัน ผมจะเดินแบบไวๆนะคนดู โอ้ มันหลายชั้นอ่ะ อุ้ยเหี้ย ทางทางขึ้นอยู่นู้น ทางขึ้นอยู่นู้นคนดู ผิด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  ผมไม่ได้มาประมาณ สามสี่ ปีอ่ะ คือตั้งแต่โควิดปุ๊บผมก็ไม่มาเลย แต่ก่อนผมทำทัวร์อยู่ แต่พอโควิดปุ๊บผมก็เลิกทำ แล้วก็หันมาเป็นสตรีมเมอร์ให้คนดูได้ดูนะครับ ผมไม่ได้พาไม้เซลฟี่อะไรมาเลยไง นี่ชั้นที่สองนะครับ มืดหน่อยนะ ผมบอกก่อน อืม ชั้นที่สองนะครับ นี่คือชั้นที่สอง ไป เดี๋ยวเราขึ้นชั้นที่สาม ผมรู้สึกผมก็เริ่มเหนื่อยแล้วแหละคนดู <laughs> ผมไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มาไง ต้องขอโทษ ขอโทษนะตรงนี้จริงๆครับ โอ้ หอบเหมือนกัน ขอ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแมสหน่อยแล้วกันครับ อ่า เรามาถึงชั้นสาม ชั้นบนสุด แต่ยังมีบนสุดอีก คือฝั่งนู้นนะครับ แต่ผมไม่ ผมทำเพื่อคนดูเลยนะเนี่ย รู้ไหมเนี่ย นี่แหละครับ นี่คือวิวทั้งหมด ส่วนรถผมจอดอยู่ตรงนู้น รถยนต์นั่นน่ะ เป็น วีออส ตัวสีนั้นเลย เออ อุ้ยร้อน เชี่ยเท้า อุ้ยร้อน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  รีบเดินก่อน อุ้ยร้อนร้อน ร้อนเท้า ถ้าพูดภาษาว่าคือร้อนตีนนะครับ นั่น นั่นคือที่เราไปสักการะบูชา นั่นคือฝั่งนู้นนะ นี่ครับ นี่ ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนดีกว่า ไป เราขึ้นไปดูครับ นี่เป็นไง นั่นเป็นขี้เถ้าครับผม ผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นขี้เถ้าของใครนะ แต่ <laughs> แต่ตอนเด็กๆอ่ะเขาบอกว่าเป็นขี้เถ้าของ พระพุทธเจ้า ผมไม่รู้ผมโดนหลอนหรือยังไงนะ ไม่รู้ว่าโดนหลอกหรือโดน คนแก่เขาหลอนนะ แต่อันนี้ผม ผมตีว่าเป็นขี้เถ้าของพระพุทธเจ้าก่อนแล้วกันนะครับ ตามที่เขาบอก หรือไม่อาจจะเป็นของหลวงพ่อแช่มก็เป็นไปได้ครับ ผมไม่มั่นใจนะ อันนี้ข้อมูลอาจจะมั่วๆต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่คือชั้นบนสุดเลย อ่าโอเค ไป เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างไปหา ไปหาแฟนผมกับหาลูกกัน เดี๋ยวเราจะลงทางนี้ เมื่อกี้เราขึ้นมาทางนี้ครับ ลงก็ต้องลงฝั่งนี้ครับ โอ้เหนื่อย เหนื่อยมาก หลังๆนี้ผมเป็นผมอะไรอะไรก็เหนื่อยง่ายแล้ว ตั้งแต่ไม่ได้ออกกำลังกายคือเหนื่อยมากเลย นี่ เมื่อกี้ที่ฝั่งที่เราขึ้นมา ตอนนี้เรากำลังลงครับ มา เอ้า โอ้อยู่นู่นอยู่นู่น ไปแอบครับ ไปแอบ ไปแอบมาว่าตายตาย มาแล้ว อาเจเกอาเจเกก่อยาอาเจเก ไปเราไปดู รอบนี้เดี๋ยวผมจะให้แฟนผมปิดคลิปครับคนดู ก็อย่างที่บอกแหละครับ คือผมเป็นตากล้องครับ ลำบาก <laughs> ลำบาก เสียงจะไม่ได้ยินหน่อยนะครับ เสียงอาจจะเบา คือเสียงเบาแน่นอนครับ เพราะ ผมอยู่ไกลโทรศัพท์ด้วยอะไรหลายๆอย่าง ด้วยความไม่อำนวย ไปผมมาทำบุญแล้วก็กลับครับ เพราะพอดี ลูกสาวผมไม่สามารถออกมาอยู่ข้างนอกนานได้ ปกติต้องสามเดือนครับถึงจะออกมา อันนี้ยังไม่ถึงเดือนเลยคนดู แต่เราพาออกมาเนื่องจากผมได้บนไว้ แล้วก็ให้ลูกสาวสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยปกติทุกอย่างไม่ตัวเหลือง ก็จะมาทำบุญครับ นี่เราก็มาตามคำขอที่นี้ศักดิ์สิทธิ์ใครที่มาเที่ยวภูเก็ตก็อย่าลืมมานะครับ ที่วัดฉลองนะครับ ไปเราลงไป น้องเธอใส่รองเท้าเรามาแล้ว เออ
ก็ต้องใส่รองเท้าพี่แก้วไหม
ใส่รองเท้าแชปผมมาละยี่ห้อแชปเป็นยี่ห้อที่ผมโคตรรักเลยคนดู
สีชมพูค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ไปไปเดี๋ยวผมสักเดี๋ยวผมกลับแล้วเดี๋ยวสำหรับเทปนี้เดี๋ยวผมว่าผมขอตัวไปก่อนแล้วครับ
ไปหาข้าวกินกันเถอะค่ะ
อ่าเดี๋ยวผมไปหาข้าวกินแล้วก็กลับบ้านแล้วต้องกลับบ้านไปเลี้ยงลูกเหมือนเดิมครับแล้วเดี๋ยว คืนนี้เราเจอกันที่สตรีมครับผมณเวลาสามทุ่มปกตินะครับก็ อย่าลืมครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำเพจต่อไป แล้วก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกการโดเนทนะครับขอบคุณที่ทำให้ผมได้มีทุกวันนี้ทำให้ผมมีความสุขและมีครอบครัวที่ดีครับ ไปเดี๋ยวคืนนี้เราเจอกันนะครับอย่าลืมว่าฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ตอนนี้ขอตัวไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ อ่า